วันนี้รายการที่รับซื้อค่ะที่ตลาดไทยคลองถมฝนตกนะคะแต่ของไม่หยุดมานะคะของไหลมาเหมือนน้ำฝนเลยค่ะบาทแหนบนะคะโทมัสมีมาสามสิบบาทแบบสิบสองหนึ่ง ยี่สิบแบบสิบสองสองแหนบ แบบนี้เราก็รับค่ะ เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑสิบบาทสองสี มีอะไรมาอีกเนี่ย อ๋อครุฑบาทหนึ่งเจ็ดโอเคได้ได้ได้รับรับค่ะรับทั้งหมดที่มานี่แหละค่ะ เดี๋ยวคิดเงินให้นะคะ เหรียญแพ็คคู่มาน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถคู่กับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะแต่คนละวาระกันนะคะเขาทำแพ็กเกจคู่กันมาแบบนี้ค่ะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เอ่อเป็นวาระครองราชย์เจ็ดสิบพรรษาส่วนพระราชินีนะคะเป็นวาระ พระชนมายุ เจ็ดรอบนะคะเขาทำแพ็กเกจมาแบบนี้สวยงามมากค่ะน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ธนบัตรที่ระลึกค่ะเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาแต่เราจะเรียกกันว่าแบงค์สิบหกบาทนะคะเพราะว่า เขา รวมแล้วนะคะมีหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทรวมเป็นสิบหกบาทหลายคนเข้าใจผิดนะคะมีมีการไปตัดออกนะคะอย่าตัดนะคะเพราะว่าข้างหลังจะเป็นภาพแบบนี้พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันนะคะจนถึงเอ่อเนี่ยค่ะ โบกพระหัตถ์เนาะอยู่ในเลขเก้าไทยค่ะเนี่ยค่ะเลขเก้าไทยนะคะสวยงามค่ะเก็บสะสมแบบนี้นะคะอย่าไปตัดนะคะทุกคน ธนบัตรแบบที่สิบเอ็ดค่ะถ้าแบงค์แบงค์ห้าร้อยนะคะจะเป็นแบงค์แรกของ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะแบบที่สิบเอ็ดเป็นเป็นมีแบงค์ห้าร้อยใบแรกค่ะพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีนะคะอันนี้มีครุฑค่ะครุฑลพบุรีแล้วก็จะเป็นแบงค์ร้อยนะคะแบบที่สิบเอ็ดเป็นรุ่นที่ ได้อัญเชิญ ปูชนียสถานและสถานที่สำคัญของประเทศไทยขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของของธนบัตรด้านหลังของธนบัตรค่ะ ภูมิใจนำเสนอค่ะธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทโทมัสนะคะเนี่ยค่ะเลขเห็นไหมคะตรงกลางห้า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 แบบนี้จะต้องมีเลขตองห้าสี่ตัวแล้วก็เป็นเลขกระจกนะคะเรามาดูกัน ถ้าเลขกระจกก็จะต้องเป็นตรงหกห้าหกเลขหกก็ต้องอยู่ที่ท้ายหน่อยหนึ่งกลางกลางกลางไปท้ายหน่อยค่ะ เออสวยสวยห้าห้าหกหกห้าหก อึ๊บอีกใบเดียวเลยนี่เลยนะคะเลขกระจกค่ะเห็นไหมคะแหนบนี้ป้านาถมีเลขกระจกค่ะ สี่หกห้าห้าหกสี่นะคะเป็นธนบัตรโทมัสมีเลขกระจกแล้วก็มีเลขตองห้า เลขตองห้าห้าสี่ตัว นี่เลยนะคะห้าสี่ตัวและก็เลขกระจกค่ะภูมิใจนำเสนอค่ะ